โอเคนะคะทุกคนวันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการทำด่านเกมนะคะ ซึ่งเราจะใช้แอปนะคะก็คือ Picsart ให้นักเรียนทุกคนนะคะไปดาวน์โหลดเลยเนาะ อ่ะเป็นแอปนี้เลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะพอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดได้เลย Picsart นะคะ เปิดเข้ามานะคะ จากนั้นไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นเลยเนาะให้นักเรียนเนี่ยไปกดที่ปุ่มบวกค่ะ เมื่อกดที่ปุ่มบวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเลื่อนไปเนี่ยเลื่อนตรงเนี้ยข้างบนนะคะ แล้วก็ไปหาคำว่าวาดและก็ระบายสีนะคะ เมื่อกดที่วาดและระบายสีเรียบร้อยแล้ว ให้ไปกดที่สร้างใหม่นะคะเนี่ยที่ภาพวาดนะคะ กดสร้างใหม่ปุ๊บ มันก็จะมีขนาดสี่เหลี่ยมนี้เลยนะคะ นี่คือพื้นที่ด่านของเรานะคะ นักเรียน ก่อนที่เราจะทำอะไร เราต้องมานั่งเข้าใจก่อนว่าเครื่องมือนะคะ มันจะเป็นอะไรบ้างที่เราต้องใช้นะคะ เรามาดูที่เครื่องมือข้างล่างนะคะดูตรงนี้ กดที่สีก็จะเป็นการเลือกสีต่างๆนะคะ ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะทำเกมเนี่ย เราต้องใช้เพียงแค่4สีใช่ไหม มันจะมีสีดำ สีเขียว สีฟ้า หรือว่าสีน้ำเงินนะคะ เลือกเป็นสีน้ำเงินดีกว่า เพราะว่าน้ำเงินมันจะชัดเจนกว่า แล้วก็สุดท้ายคือสีแดง เราจะใช้เพียงแค่4สีนี้เท่านั้นนะคะ นี่คือเครื่องมือสี ต่อไปเครื่องมือภูกันนะคะ เครื่องมือภูกันเนี่ยก็จะมี หัวแปรงของมันนะคะ ก็จะมีแบบเยอะมากนะคะ แต่เราจะไม่ใช้นั่นแหละ แต่เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึง ต่อไปถ้าเราทำอะไรผิดสมมติอาจารย์ทำอะไรผิดไป เราก็กดที่ยางลบได้เลยนะคะ ก็ลบไป อันนี้คือง่ายๆเนาะ เบสิก แล้วก็สิ่งที่เราต้องการใช้อีกคือรูปทรงค่ะ รูปร่าง รูปร่างก็จะมีหัวใจดาวต่างๆนะคะ กรอบสี่เหลี่ยมต่างๆเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการรู้นะคะปิดก่อน แล้วก็อีกอันนึงคือสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ โดยที่เราใช้รูปภาพที่เขามีให้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นเป็นไอตัวสัญลักษณ์มงกุฎเนี่ยค่ะ ข้างๆเนี่ย ถือว่าต้องสมัครเป็น VIP ก่อนนะ ต้องซื้อก่อน แต่เราจะใช้ของฟรีโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียตังค์นะ เลือกของฟรี ของฟรีก็สวยแล้วนะคะ เราใช้แบบไม่ต้องใช้งบเยอะนะคะ เห็นไหม แต่การพิมพ์ค้นหาสิ่งที่เราต้องการเนี่ย ต้องเป็นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะลูกนะ อาจารย์เคยพิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ดังนั้นอ่ะ อย่างเช่นอาจารย์ต้องการไฟ ก็พิมพ์ว่าไฟ ต้องการเป็นเหรียญก็ พิมพ์คำว่าคอย ต้องการเป็นเพชรก็เป็นไดมอนด์นะคะ ก็อีกแอปหนึ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำก็คือแอปนี้นะ แอปแปลภาษาง่ายๆสำหรับคนที่แบบ ไม่รู้ว่า เฮ้ย เพชรหมายถึงอะไรวะ ภาษาอังกฤษอย่างเช่นตอนนี้เลือก Google แปลภาษานะคะ คือเลือกภาษาไทยแล้วก็อังกฤษสมมุติถ้าเราต้องการเป็น เฮ้ย เพชรภาษาอังกฤษคืออะไรวะ พิมพ์เลยค่ะ เพชร ก็ขึ้นเป็น diamond นะคะ
Diamond.
อ๋อ diamond diamond เราก็ copy จากนั้นนะคะ ไปกดแอปของเรา แล้วก็ไปกดวาง diamond diamond เพชรเห็นไหม ค้นหาปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลยง่ายๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่เราสามารถแปลได้นะคะลูก โอเค เรามาทำเกมของเราได้เลยนะ จากที่เราเรียนรู้เป็นเครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มแรกๆ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือทำให้มันเป็นกรอบของด่านก่อน เพราะว่าในที่อาจารย์สอนให้ลูกร่างอ่ะ มันต้องมีกรอบของด่านใช่ไหมคะ ต้องมีประตูเข้าแล้วก็ต้องมีประตูออกนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการทำกรอบเราต้องเลือกเป็นรูปร่างนะคะลูก กดรูปร่าง รูปร่างมันก็จะมีสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมเลย อันนี้ก็จะเป็นขอบมันมุมของมันจะเป็น นูนๆนิดนึงนะคะ เลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะ อาจารย์จะเลือกอันนี้นะ ถ้าลูกจะเลือกอีกอันนึงก็แล้วแต่นะ ตามความถนัดของตัวเอง อาจารย์จะเลือกเป็นรูปทรงนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะลูกดูนะ มันจะมีตรงเนี้ยดูนะ จะเป็นลายเส้นที่วาดกับเติม ถ้าจะไปกดเติมมันก็จะมีสีเต็มเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหม แต่ถ้าจะไปกดลายเส้นที่วาด มันก็จะเป็นแค่กรอบ แล้วก็ที่ข้างในของมันก็จะเป็นโปร่งๆใช่ไหมอาจารย์จะเลือกแบบนี้นะ เราก็สามารถได้เติมก็ได้หรือว่าลายเส้นที่วาด แต่อาจารย์จะเลือกเป็นกรอบก่อน และลายเส้นก็คือขอบของมันเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มความหนาได้ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม ชื่อมันมีความหนา ถ้าเราต้องการหนาเยอะเราก็ปรับให้เยอะ อาจารย์ไม่ต้องการเยอะหรอก เอาประมาณแค่นี้พอ ให้มันเห็นว่ามันคือกรอบ เอา7พอนะคะ แล้วก็จากนั้นกด ตกลงค่ะ แล้วการเลือกไป ลากมา ถ้าเรารู้สึกว่าเราลากไม่สวยไม่เป็นไรนะลูกนะ เพราะว่าตรงที่จุดๆมันสามารถลากได้อะ จุดขอบอะสามารถปรับได้นะคะ ไม่สวยตรงไหนอีก ปรับได้นะคะ ตึ๊ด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  แค่นี้ถือว่าสวยหรือยัง ถ้ายังไม่สวยก็ปรับได้นะ ประมาณนี้ เรียบร้อย จบได้แล้วกรอบ แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือมันไม่มีทางเข้าแล้วก็ทางออกใช่ไหม เราต้องใช้อะไรเพื่อลบมัน ใช้ยางลบค่ะ กดหายางลบ แล้วก็ไปลบ ทางเข้าอาจจะเอาประมาณนี้ก็ลบ ทางออกอาจจะเอาประมาณไหน สูงหน่อย ทางออกนะประมาณนี้ โอเค รู้เรื่อง ต่อไปเราจะทำเป็นฐานนะคะ ฐานเนี่ยอาจารย์ก็จะใช้เป็น รูปร่างเหมือนเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนจากที่เราเลือกเป็นสี่เหลี่ยมแบบเมื่อกี้ เราจะเลือกสี่เหลี่ยมนี้นะ มุมของมันก็จะนูนๆหน่อย แล้วก็จากนั้นเลือกเป็นเติมนะคะ เพื่อให้สีข้างในมันเต็ม ถ้าเราเลือกลายเส้นที่วาด มันก็สีข้างในมันจะไม่เต็มใช่ไหมตอนนี้จะต้องการเต็มนะ กดเต็มแล้วก็กดติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ลาก ลากฐาน ระหว่างนี้เราใช้2มือของเรานะคะ สุ่ม เพราะว่า มันเล็กนะคะ ลากฐาน ลากไปปุ๊บ ได้แล้วทางข้าว ฐานอีกไหม ฐานอีก ก็ลากไป เอาอีกไหม อาจารย์จะทำเป็นบันไดนะคะ บันได ลากอีก ตรงไหนอีกก็ใส่ไปนะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับความที่เราออกแบบเลยนะ ตามแบบของเราเลย ถ้าเราจะปรับเปลี่ยนได้นะคะ ไม่มีปัญหา แต่ขอให้เป็นด่านที่ มีความยากนิดนึง และก็ปานกลาง และก็ยากนะคะ เอ๊ะ ความง่ายนิดนึง <laughs> แล้วก็กลาง แล้วก็ยากนะคะ ก็คือ3ด่านเนี่ยต้องมีเลเวลของมัน เอาแค่นี้พอ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือฐานที่เป็นฐานที่เราไปเหยียบ นะคะ ถ้าไปเหยียบตรงนี้ถือว่ารอดใช่ไหมคะ คือว่าไม่ตาย ต่อไปขอมีอุปสรรคนิดนึง เป็นตัวเด้ง เด้งก็ต้องเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ ฐานนะคะ เลือกเป็นตัวอะไรดีอ่ะ ถ้าโดนไอ้ตัวเนี้ยเด้งเด้งเด้ง เอาเป็นฐานในตัวนี้แหละ แต่เพียงแค่ไปเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเขียวเราก็เลื่อนไปหาเมนูของเราเป็นสีเขียวค่ะ เลือกไปเลยสีเขียว ตรงนี้นะ แล้วก็เลือก จะเอาเป็นสีเขียวเข้มหรือว่าสีเขียวอ่อนก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ในคลิปนี้อาจจะธงแดงบ้างก็ขออภัยนะคะ กดไปติ๊กถูกค่ะ จากนั้นตัวเด้งของเราไปวางที่ไหนก็คือวางได้เลย อาจารย์ขอวางตรงนี้หน่อย ปื๊ด เด้ง มันใหญ่เกินไปแล้วเปล่า ปรับนิดนึงก็ได้ ไม่มีปัญหานะคะ เราสามารถปรับได้เด้อ ตัวเด้งตรงไหนอีก อาจจะรู้สึกว่าอยากจะวางตรงนี้ จะดีไหม ก็ดีนะ พูดคนเดียวนะคะ พูดคนเดียว พอได้แล้วตัวสีเขียวใช่ไหม ต่อไปต้องมีอะไรอีก ต้องมีอุปสรรคก็คืออาจจะเป็นตัวสีแดงใช่ไหม เรามาดูกัน ถ้าตัวสีแดงเนี่ยเราก็สามารถหาเป็นสติกเกอร์ได้นะ ถ้าใครอยากจะวาดรถไฟเองก็ได้นะ ลูกไปหาที่สีแดงก่อน เปลี่ยนสีแดง ติ๊กถูก แล้วก็ไปหาภูกัน ภูกันก็จะมีแบบรูปทรงต่างๆ ถ้าโดนไอ้ตัวเนี้ย ก็ตายได้นะคะ สมมติเดี๋ยวอาจารย์ทำตัวอย่างนิดนึง เอาเป็นไฟไหนอ่ะ หาไม่เจอเลยคือ โอเค เนี่ย ตัวนี้ละ ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถปรับความทึบของมันได้ อันนี้แบบเจาะๆ จะเรียกว่า อ๋อ น้ำ <laughs> โอเค เลือกเองนะ ประมาณไหน แล้วก็จากนั้นไปวาดได้เลย ตืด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  ขนอนี่ตายค่ะ โดนไอตัวนี้คือตายนะคะ แต่จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ต้องการเนี่ย สมมุติว่าเราไม่อยากลบนะคะ ก็กดย้อนกลับไปได้นะ ข้างบนอ่ะมันจะมีตัวย้อนนะ อ่ะ เรามาดูกัน ไปหาสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็อ่ะไฟเป็นสีแดงใช่ไหมคะ สีแดง สีส้มออกสีแดงเนี่ย อ่ะ พิมพ์ว่าไฟ จากนั้นไปหา ไฟนี่ก็สวยนะเนี่ย ตัวนี้ก็สวย เลือกมาสักอันหนึ่ง ไอตัวที่มีมงกุฎนะคะ ก็ถือว่าดูนะ มีมงกุฎก็คือเราต้องจ่ายนะรายปีเห็นไหม ราคามันก็จะแพงนิดนึง เราใช้ของฟรีก็พอลูก เราทำเพื่อการศึกษา เราใช้ของฟรีก็พอ เราไม่ใช้เพื่อทำเชิงแบบธุรกิจอะไรเนี้ย เรายังไม่มีรายได้เนาะ เลือกไฟยังไงดี ตูมชอบอันนี้ เลิศค่ะ จากนั้นนะคะ ลากไปเลยค่ะว่าจะวางตรงไหนคะคุณ ขอวางตรงนี้ได้ไหม วางตรงนี้นิดนึง จะดีนะ จะดีสิ พูดคนเดียวนะคะ ขออภัย เราตรงนี้ ถ้าตกนี่คือแบบโดนไฟแล้วนะ เติม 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 เอามาสิ เลือกไปอีก เลือกอีก เลือกอีก สติกเกอร์อีก มีไฟเยอะแยะค่ะ แต่อาจารย์ขอแนะนำแบบ เอาเป็นแบบโทนเดียวกันอ่ะ มันก็จะสวยกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเลือกเป็นอย่างอื่น อาจารย์ขอทำเป็นตัวอย่างก่อน ลูกอาจจะแบบออกแบบเองนะคะ ไม่ต้องตามอาจารย์ แบบนี้ก็สวยเธอ แบบนี้เราไปใส่ตรงไหนดี เราทำให้มันเป็นอุปสรรคเยอะแยะหน่อย ตรงนี้ดีไหม เอช เอช จะดีหรอ โดนไอ้นี้ไฟตายแน่ ปรับนิดนึง มันใหญ่นะคะ มันใหญ่ ปรับนิดนึง โอเค แสดงว่า หูย ด่านฉันมันยากนะ โอเค จากนั้นนะคะ เลือกไฟอีก อุปสรรคแค่นี้ ไม่พอ เลือกไฟ เลือกไฟ ไฟไหนอะ เฮ้ย สวยว่ะเสือ ไฟนี้ ลองสิ สวย อันนี้แบบละมุนนะคะ ละมุน ละมุน สวย สวยอยู่ เปลี่ยนนะคะ หมุน เพื่อให้ไฟมันอยู่ข้างบน ที่จริงอ่ะการสร้างด่านนะคะ เราต้องอยู่แบบเงียบๆนะ มันใช้ระยะเวลานิดนึง มันต้องใช้สมองนิดนึง ดังนั้นอาจารย์ไม่แนะนำนะ ถ้าใครแบบ อยู่กับเพื่อนหลายๆคน ด่านของเราต้องอยู่แบบเงียบๆ ทำแบบเงียบๆนะคะ อ่ะ ดูสิ โอเค ไฟอยู่ตรงนี้ ต่อไปขอเป็นอสูรหนึ่งตัวนะ อสูรเนี่ย อาจารย์จะใช้คำพูดอะไรดี อสูร เอาเป็น snake snake นี่คืองูนะ งูสีแดงนะคะ red snake นะคะ ก็เลือกมา สีแดงให้มันเป็นอุปสรรคนิดนึง เจอแล้วนะ สวยนะ อันนี้ สวยอยู่นะ แต่จะไปตั้งที่ไหนนั่นแหละ มันปัญหาคือ ฉันจะตั้งที่ไหนดี ไม่เอา ไม่เอา ไม่สวยนะคะ ลบค่ะ ไปหา snake อย่างอื่น คำพูดที่เราพิมพ์ไปอ่ะ มันสำคัญนะคะ ใช้ภาษาอังกฤษนะเด้อ หาไม่เจอ อ่ะ สมมุติเอาอันนี้ละ โอเค แล้วก็ไปวางที่ตรงนี้ เพราะว่าตอนที่เราไปสร้างเกมอะค่ะ อาจจะให้มันขยับไป ขยับขึ้นแล้วก็ขยับลง ให้มันแบบเนี้ย ให้มันเป็นปัญหานิดนึง ดังนั้นอาจารย์จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอเค แล้วก็จากนั้นเหลืออะไรอีก มีสีเขียวแล้ว มีสีดำแล้ว มีสีแดงแล้ว ก็จะเหลืออีกก็คือ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี้คือเป็นแต้มนะคะ หรือสีฟ้า อาจจะแนะนำเป็นสีน้ำเงินเลยนะคะ เอาเป็นเพชร ถ้าเพชรนี่ก็คือ diamond ใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะ ไปหา diamond อ่ะ เพชรนี้ เห็นไหมเจอแล้ว ลองกลับไปดูซิว่า diamond มีสีอื่นอีกไหม ที่จริงมันก็จะมีอีกเยอะแยะนะที่มันสวย แต่ด้วยความที่มันติดเป็น VIP อ่ะ เราต้องซื้อ ไม่หาเยอะแล้ว เอาอันนี้แหละ เอาของเมื่อกี้นี่แหละ อันนี้นะคะ เอ้ย เหมือนเห็นคุ้นๆอะ สวย อันเนี้ย แล้วก็จากนั้นตืด เอาเพชรนะคะ เอาเพชรเนี่ยไปวางไว้สักที่หนึ่ง เพื่อให้เราต้องเก็บนะคะ เอาหัว เอาตรงนี้นิดนึง เพื่อเป็นอุปสรรคนะคะ แล้วก็จากนั้นเอาเพชรอีกค่ะ ตืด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  ตืด เอาเพชรอีกค่ะ ตืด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  โอเค พอ แค่นี้พอ จบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับด่านของเรา พอจากนี้นะคะทำการเซฟนะคะ อ่ะ กดเซฟไปเลย กดติ๊กถูกนะคะ แล้วก็จากนั้นกดบันทึกและแชร์ค่ะ รอแล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะ ข้างล่างเนี่ยนะคะ กดบันทึก แล้วก็เขาจะถามว่าอัปเดตแบบส่วนตัวหรือแบบบันทึก เราใช้บันทึกนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยไปเก็บด่านของเราในอัลบั้มของเรานะคะ มันก็จะมีโฆษณานิดนึงเนาะ ดูโฆษณาของเขาไปนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่เราก็ใช้ฟรี ขึ้นกากบาทเมื่อไหร่เราก็ปิดได้เลยค่ะ โอเค เขาก็บอกว่าเขาทำเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ทุกคนเรามาดูตัวอย่างเกมนะคะ ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เอาเพชรก่อน เห็นไหมคะ ตัวสีเขียวก็จะเด้งๆอ่ะ ถ้าโดน สมมุติว่าเราโดนงูนะคะ ดูนะ โดนงูนิดนึง สแน็คของเรา ตายนะคะ เริ่มใหม่ เก็บแต้ม เก็บแต้มนิดนึง เก็บแต้มอีกอันนึง เด้งสิ เอา เด้งไม่สุด อ้อ ดีนะ ไฟนี้ไม่ตาย แสดงว่าไฟนี้ error นะคะ ด่านนี้คือ error ถ้าโดนไฟนั้นจริงๆมันต้องตายนะ แต่มันไม่ตาย แสดงว่ามัน error เราต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอน EP 2 นะคะ ว่าเราจะแก้ไขยังไงเนาะ ตอนนี้ก็เป็น EP แรกก็ด่านเราก็จะประมาณนี้นะคะ